ภาษีทรัมป์คดีที่เป็นที่พิจารณาของศาลสูงสุดสหรัฐที่มีผลกระทบต่อการค้าขายทั่วโลกแต่ข้อสงสัยที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรจะมีผลกระทบต่อไทยอย่างไรมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่นักวิเคราะห์พูดถึง คดีภาษีทรัมป์คดีที่สร้างความสงสัยและความรุนแรง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนศาลสูงสุดสหรัฐได้เริ่มไต่สวนคดีภาษีทรัมป์ซึ่งเป็นการพิจารณาว่าคำสั่งเก็บภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือไม่คดีนี้ได้รับความสนใจจากทุกฝ่ายทั้งภายในสหรัฐและต่างประเทศ เพราะมีผลกระทบต่อการค้าขายทั่วโลก แนวโน้มและผลกระทบมุมมองจากนักวิเคราะห์ ไทยรัฐมันนี่ได้พูดคุยกับสามนักวิเคราะห์เพื่อเจาะลึกถึงแนวโน้ม และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่พวกเขาพูดถึง คำถามแรกผลการตัดสินจะชัดเจนเมื่อไหร่ ดอกเตอร์ลลิตาเทียนประสิทธิ์ผู้บริหารงานวิจัยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเปิดเผยว่าการไต่สวนครั้งนี้อาจยืดเยื้อไปถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออาจยาวนานถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่ว่าซึ่งเป็นเวลาที่นานมากๆเมื่อเทียบกับคดีที่เกี่ยวข้องในอดีต บดินทร์พุทธอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสปริงประเทศไทยก็มองไปในทางเดียวกันว่าผลการตัดสินอาจลากยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออาจยาวนานถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่ว่าซึ่งเป็นเวลาที่นานมากๆเมื่อเทียบกับคดีที่เกี่ยวข้องในอดีต แต่ดอกเตอร์อมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยมีมุมมองที่แตกต่างไป เขาเชื่อว่าผลการตัดสินจะออกมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือเร็วๆนี้และแนวโน้มการตัดสินนั้นคาดว่าจะเป็นแบบแบ่งรับแบ่งสู้ซึ่งหมายความว่าศาลจะไม่ได้ปฏิเสธอำนาจของประธานาธิบดีทั้งหมดแต่อาจผลักภาระให้ทรัมป์ต้องไปขอการรับรองจากรัฐสภาแทนซึ่งอาจเป็นทางออกที่วุ่นวายน้อยที่สุด ภาษีทรัมป์เปลี่ยนกระทบไทยแค่ไหน ตอนนี้หลายฝ่ายคาดว่าทรัมป์อาจถูกศาลตัดสินว่าใช้อำนาจ ในทางมิชอบและภาษีทรัมป์ที่ประกาศมาตั้งแต่ต้นปีต้องยกเลิกไปซึ่งจะมีผลกระทบต่อไทยอย่างไรมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่นักวิเคราะห์พูดถึง ดอกเตอร์ลลิตาเทียนประสิทธิ์เชื่อว่าไทยอาจได้รับอานิสงส์เมื่อภาษีตอบโต้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Reciprocal Tariff ถูกยกเลิกไปแต่ด้านลบหรือความเสี่ยงคือไทยยังต้องเผชิญแรง